สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะจะมาบอกวิธีในการเช็คเลขพร้อมเพย์นะคะของตัวบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์มือถือนะคะโดยสามารถเช็คได้ง่ายๆผ่านแอปธนาคารกรุงศรีค่ะสำหรับใครที่มีแอปธนาคารกรุงศรีนะคะก็เข้ามาเช็คได้เลยโดยอันดับแรกเลยนะคะให้เราเนี่ยทำการเข้าที่หน้าแอปพลิเคชันของกรุงศรีได้เลยค่ะใส่รหัสเข้าให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นค่ะเราจะมาสู่หน้าหลักนะคะในหน้านี้เลยหลังจากที่เรานะคะเข้ามาที่หน้าหลักแล้วค่ะให้เราเนี่ยกดไปที่เมนูนะคะตัวนี้เลยเมนูทั้งหมดค่ะทุกคนกดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงมาค่ะจะมีตัวใหญ่เลยนะคะทุกคนนะเป็นพร้อมเพย์ค่ะซึ่งเขานะคะจะมีบริการนะคะให้เราเนี่ยทำการลงทะเบียนพร้อมเพย์นะคะแล้วก็ตรวจสอบการสมัครค่ะซึ่งเรานะคะจะมาเช็คนะก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าตรวจสอบการสมัครไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดเข้ามานะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะในแอปธนาคารเนี่ยก็จะแจ้งเอาไว้เลยนะคะของกรุงศรีนะสำหรับของพลอยนะคะอย่างหมายเลขพร้อมเพย์นะคะที่เป็นตัวบัตรประชาชนเนี่ยก็จะผูกไว้กับธนาคาร ISBT นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวย่อธนาคารนะคะเพื่อนๆก็ไปหาเองได้เลยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นธนาคารอิสลามนะคะแล้วก็ด้านล่างค่ะคือหมายเลขพร้อมเพย์นะคะที่เป็นเบอร์มือถือค่ะทุกคนของพลอยเนี่ยก็จะผูกกับธนาคาร SCB นะคะนั่นก็คือไทยพาณิชย์นั่นเองเนาะซึ่งแต่ละคนนะคะก็จะมีที่ที่เราผูกเอาไว้เนี่ยแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆนะก็สามารถเข้ามาเช็คได้นะคะสำหรับใครที่มีแอปธนาคารกรุงศรีอยู่นะคะก็เข้ามาเช็คในนี้ได้เลยค่ะทีนี้นะคะถ้าสำหรับใครเนี่ยบางคนที่ยังไม่มีเลยนะคะเพื่อนๆนะยังไม่เคยผูกเลยนะคะก็สามารถมากดสมัครนะคะลงทะเบียนพร้อมเพย์ได้นะคะถ้าต้องการให้พร้อมเพย์ของเราเป็นธนาคารกรุงศรีนะคะก็กดสมัครลงทะเบียนพร้อมเพย์ตรงนี้ได้เลยนะคะเขาก็จะมีพวกข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขนะคะอันนี้เราก็กดยอมรับแล้วก็กดสมัครไปได้เลยนั่นเองค่ะ
ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของ Digital Wallet นะคะ 10,000 บาทค่ะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ Digital Wallet กลุ่มเปราะบางนะคะ 25 ถึง 28 กันยา 67 นี้นะคะ ก็คือกลุ่มเปราะบางเนี่ยจำนวน 14.5 ล้านคนนะคะ จะโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ค่ะ ที่เชื่อมกับบัตรประชาชนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถมาเช็คง่ายๆโดยวิธีนี้เลยค่ะ โดยจะมีนะคะในวันที่ 25 นะคะ กันยา 67 นะคะ ก็จะเป็นบัญชีผู้พิการนะคะ 2.6 ล้านคนค่ะ 26 นะคะ ก็คือผู้มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มีเลขบัตรประชาชนนะคะ 123 นะ แล้วก็วันที่ 27 กันยานะคะ ผู้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีเลขบัตรประชาชน 4567 นะคะ แล้วก็วันที่ 28 กันยายนนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีบัตรประชาชนนะคะ ลงท้ายด้วยเลข 89 นั่นเองนะคะ ทุกคนนะ ก็สามารถมาดูไทม์ไลน์ตัวนี้ได้นะคะ ทุกคนนะ แล้วก็เช็คพร้อมเพย์ตามวิธีที่พลอยบอกได้เลยค่ะและนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของคลิปตัวพร้อมเพย์นะคะ เช็คได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเองก็สามารถเช็คได้ค่ะ ก็ดูได้เลยนะว่าผูกไว้กับธนาคารไหนค่ะ